คำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการ spoil หนังผีที่แอดตั้งใจทำขึ้นมา สำหรับใครที่กลัวหนังสยองขวัญก็อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหน มาอยู่เป็นเพื่อนแอดก่อน เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรมีพี่ป้านาอาคอยแนะนำ ทางช่องสปอยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วไปฟัง spoil กันได้เลย กลับมาเจอกันอีกแล้วที่ช่องสปอยนะจ๊ะ เสียงอาจจะเพี้ยนไปบ้างเนื่องจากแอดไม่สบาย แต่เพื่อให้ทันวันคริสต์มาส แอดจึงนำหนังซานต้าโหดฆ่าไม่เลือก อย่าง Silent Night มา spoil ให้ฟังกัน หนังออกฉายในปี สองพันสิบสอง เป็นหนังรีเมคจากแนวไล่เชือดในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เรื่องราวของกลุ่มตำรวจที่ต้องตามจับฆาตกรแต่งกายในชุดซานตาคลอส จากการที่เขาไล่ฆ่าคนในเมืองด้วยเหตุผลที่ยังหาไม่ได้ พวกเขาจะจับฆาตกรมาลงโทษได้ไหม ติดตามชมกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชายลึกลับแต่งกายด้วยชุดซานตาคลอสสวมหน้ากาก จับหญิงสาวมัดเอาไว้ และไม่ได้มีแค่เธอเท่านั้น ยังมีชู้ของเธอที่ถูกจับมัดกับหลอดไฟในชั้นใต้ดิน เขาเดินเข้ามาพร้อมกับขวาน ชายชู้เข้าใจว่าเป็นสามีของเธอจึงพยายามขอร้องอ้อนวอน และสัญญาว่าจะไม่มาพบเธออีก เขาไม่รู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว เธอไม่สวมแหวนด้วยซ้ำ ทำให้เขาฉุกคิดขึ้นได้ นี่อาจไม่ใช่สามีของเธอ แต่เป็นคนป่วย ชายลึกลับจึงเดินไปกดปุ่มปล่อยกระแสไฟฟ้า ทำให้ลูกตาของเขาระเบิดออกจากเบ้า เช้าก่อนวันคริสต์มาสมาถึง ออเบแบดิมอร์ นางเอกของเราตื่นมารับสายนายอำเภอคูเปอร์ เธอได้ขึ้นเป็นรองนายอำเภอแทนจอแดน เขานั้นหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ดังนั้นเธอต้องคอยตรวจความเรียบร้อยในคืนก่อนคริสต์มาส เธอยังทำใจไม่ได้เรื่องจอห์นสามีที่เพิ่งเสีย แต่ยังไงเธอก็ต้องทำหน้าที่นี้ หลังจากวางสายนายอำเภอไป เธอก็ลุกขึ้นไปเตรียมตัว พลางเล่น crossword พ่อของเธอก็แวะมาหาพอดี ด้วยความที่นางเอกคิดถึงพ่อเลยวิ่งเข้าไปกอด และหยอกล้อกันตามประสาพ่อลูก ไหนๆพ่อก็อยู่ตรงนี้ เธอจึงใช้โอกาสถามพ่อเกี่ยวกับคำใบ้เกม crossword และพ่อก็เดาไปเรื่อยตามคำใบ้ที่นางเอกถาม แต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูก แต่เดี๋ยวเธอคงคิดออก และสัญญากับครอบครัวว่าเธอจะอยู่แกะกล่องของขวัญในวันคริสต์มาสตลอดทั้งวัน และจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม่ของนางเอกที่อยู่ข้างๆ สังเกตเห็นกล่องของขวัญจ่าหน้าถึงพ่อ แล้วก็ยื่นให้ โดยไม่ระบุชื่อผู้ส่ง ระหว่างที่นางเอกขับรถไปทำงาน เธอได้จอดทักทายท่านนายกเทศมนตรี เขาบอกกับเธอว่าจะไม่เป็นกรรมการตัดสินซันตาคลอสในคืนนี้ เพราะกลัวว่าจะเสียคะแนนจากการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามา ทั้งสองคุยกันเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอชื่อว่าทิฟฟานี่ เป็นลูกสาวของท่านนายกเทศมนตรี พ่ออยากให้เธอทำตัวให้สมกับที่มีคนนับถือ แต่เธอไม่แคร์และเดินออกไป ภาพได้ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่ง หญิงวัยกลางคนกำลังทานยาโรคหัวใจของเธอ แต่แล้วลูกสาวได้เดินเข้ามาปัดยาออกจากมือ และสั่งให้พาไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อของขวัญในวันคริสต์มาส แต่แม่จะพาเธอไปโบสถ์ในคืนนี้ และให้รอจนถึงพรุ่งนี้เช้าเพื่อดูของขวัญจากซานตาคลอส ลูกสาวไม่เชื่อเรื่องซานตาคลอสนั่นจะมีจริง เธอจึงสั่งให้แม่รีบไปหยิบเงิน เธอจะไปรอที่รถ แม่เลยต้องยอมพาไป และแล้วก็มีซานตาคลอสเดินมาอยู่ที่หน้าประตู เธอถามเขาว่ามีอะไรจะให้เธอไหม เขาจึงหยิบที่ช็อตไฟฟ้าออกมาและช็อตเธอจนน้ำลายฟูมปากก่อนจะใช้หอกเหล็กจ้วงเข้าที่ท้อง นางเอกได้แวะมาที่โบสถ์เพื่อทำใจเรื่องจอห์น บาทหลวงเมดเล่เดินมาจับไหล่ของเธอเพื่อให้กำลังใจ และยังพูดเป็นนัยอีกว่าให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อบรรเทาทุกข์ให้เธอ นางเอกเลยพูดตัดบทว่าเธอสายแล้วและรีบออกไปทันที บาทหลวงมองตามด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ เมื่อนางเอกมาถึงที่ทำงาน สำนักงานนายอำเภอ เธอได้ทักทายเบรนดา เพื่อนร่วมงาน และเหลือบไปเห็นกล่องของขวัญที่โต๊ะทำงานของนายอำเภอ และหันมาถามเบรนดาว่าคนอื่นๆไปไหนกันหมด เธอบอกว่าพวกเขาออกไปสอดแนม ส่วนไจส์ก็มาสายเช่นเคย และเธอได้ยินข่าวลือว่ารองจอแดนได้หนีไปกับหญิงสาว นางเอกได้แต่รับฟัง และไจส์ก็มาทำงานพอดี พวกเขาคุยกันเรื่องที่เขามาสาย และแล้วก็มีสายโทรเข้ามาร้องเรียนเกี่ยวกับซานตาคลอส นางเอกจึงไปตรวจสอบและพบกับซานต้าจิม มีคนร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมของเขาที่มีต่อเด็ก เขายอมรับว่าเขามาจากเมืองอื่น และให้ดูสมุดการเดินทาง แต่แล้วจู่ๆเขาก็ถามกับนางเอกว่าทำไมคืนนี้เธอถึงไม่อยู่กับสามี นางเอกเลยสงสัยว่าเขารู้ได้ยังไง ยังไม่ทันจะได้คำตอบก็มีสายจากเบรนดาให้เธอไปตรวจสอบบ้านร้าง เพราะมันส่งกลิ่นเหม็น ตัดภาพมาที่ปู่แม็กกับเดนนิสหลานชาย เขานำหนังสือพิมพ์มาให้ปู่ที่นั่งไม่ได้สติ และแกล้งชวนคุยก่อนจะแอบหยิบเงินในกระเป๋าของปู่ไป แต่จู่ๆปู่ก็ตื่นขึ้นมาจับแขนเขา และบอกว่าเขาจะเจอซานต้าในคืนนี้ ให้เขาวิ่งหนีเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ เมื่อพยาบาลเข้ามา ปู่ก็กลับไปนั่งไม่ได้สติเหมือนเดิม เดนนิสพยายามบอกพยาบาลว่าปู่นั้นตื่นแล้ว แต่เมื่อเธอพยายามเรียกปู่ ปู่ยังคงนั่งนิ่งไม่ได้สติ เธอจึงคิดว่าเดนนิสป่วย เขาจึงเดินหงุดหงิดออกไป นางเอกได้มาตรวจสอบบ้านร้างหลังที่ได้รับแจ้ง ภายในบ้านส่งกลิ่นเหม็นเอามากๆ เธอจึงเดินลงไปสำรวจชั้นใต้ดิน และพบกับศพของชายที่ถูกไฟดูด ปรากฏว่าเป็นรองจอแดนที่หายตัวไป และเธอจำได้ว่าเขาหนีไปกับหญิงสาว เธอจึงออกค้นหาหญิงสาวคนนั้น และแล้วเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาจากชั้นบน เสียงนั่นดังมาจากลิ้นชักในห้องห้องหนึ่ง เมื่อเปิดดูก็พบกับมือซ้ายที่ถูกตัด กำมือถือเอาไว้แน่น และยังสวมแหวนที่นิ้วนาง นางเอกตกใจมาก เมื่อหันหลังไปเจอศพที่หัวขาด นายอำเภอตามมาเห็นเธอยืนตัวสั่น เขาจึงถามกับเธอว่าอยากกลับบ้านไหม แต่เธอก็ตอบไม่ และปฏิเสธอาการสั่นว่าเป็นเพราะอากาศหนาว นายอำเภอจึงดุเธอที่ไม่ยอมรอเข้ามาพร้อมกัน มันอันตรายมากสำหรับเธอ และรอยเท้าที่เปื้อนเลือดนั่น ดูเหมือนจะเป็นของชายตัวใหญ่ นายอำเภอเดาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะหญิงสาวอยากเริ่มต้นใหม่ แต่นี่เป็นข่าวร้าย ครึ่งของเมืองเต็มไปด้วยเลือด สามีเธอเมา และเขาไม่ได้ทำแน่ๆ เจ้านายยืนยันว่าเขาอยู่ที่ร้านขายรถทั้งวัน นางเอกถามด้วยความสงสัย หากไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใคร โหดระดับนั้นมันต้องเป็นเรื่องส่วนตัว คนแปลกหน้าดูจะไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย นายอำเภอจึงจะสั่งปิดถนน และบอกว่านี่คือเวลาคืนทุนสำหรับการฝ่าฝืนที่จอดรถ และไอ้คนที่ทำเรื่องนี้ เขาหวังว่ามันจะไม่เคยเข้ามาในเมือง ตัดภาพมาที่ตึกที่ใช้ถ่ายแบบโป๊ทิฟฟานี่ก็อยู่ที่นี่เช่นกัน เธอถ่ายเสร็จแล้วและหยิบเงินในส่วนของเธอไป ขณะที่เดินลงบันได เธอได้สวนกับซานต้าโรคจิต เลยอุทานขึ้นว่า สยอง เขาหันมามองที่เธอทันที ในห้องยังคงถ่ายแบบโป๊กันอยู่ ซานต้าโรคจิตเดินมาเคาะประตู ทันทีที่สาวผมสั้นเปิดก็ถูกจ้วงเข้าที่ท้อง หญิงสาวอีกคนที่กำลังถ่ายแบบบนเตียงก็เห็นเข้า จึงรีบวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ ส่วนแฟรงค์ช่างถ่ายภาพ ถูกซานต้าโรคจิตฟันเข้าที่เป้า เขาเดินมาพังประตูห้องน้ำ หญิงสาวตกใจจนดึงราวเหล็กร่วงลงมาใส่หัว ซานต้าโรคจิตจึงใช้พลาสติกคลุมหัวจนเธอหายใจไม่ออก แต่แฟรงค์ได้ยิงปืนเข้ามาช่วยไว้ ทำให้ซานต้าหันไปสนใจเขาแทน หญิงสาวพยายามปีนหนีออกนอกหน้าต่างและพลัดตกลงไป แต่โชคดีที่ด้านล่างมีถุงขยะรองอยู่ ทำให้เธอไม่ตาย และวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครอยู่เลย เครื่องตัดไม้ก็เริ่มทำงาน ทำให้เธอเริ่มมองหาซานต้าโรคจิตและมันก็โผล่มาตัดขาเธอจนกระเด็น ก่อนจะจับเธอยัดลงเครื่องตัดไม้ จนเละไม่เหลือซาก ตัดภาพมาที่สำนักงานนายอำเภอ นางเอกพยายามหาเบาะแสของฆาตกร ทางสำนักงานก็ได้รับแจ้งเหตุถึงสองที่ นายอำเภอจึงสั่งใจให้ไปกับนางเอก ส่วนเขาจะแยกออกไป และเมื่อนายอำเภอมาถึงก็พบกับแม่ของเด็กสาวนั่งโทษตัวเองอยู่ ข้างในนั้นมีหนูน้อยถูกแทงด้วยหอกและกล่องของขวัญที่ดูเหมือนอันที่อยู่บนโต๊ะทำงานของเขา ฝั่งด้านนางเอกก็พบกับศพของแฟรงค์และหญิงสาว บนโต๊ะมีกล้องวิดีโอที่ยังทำงานอยู่ ตัดภาพมาที่ทิฟฟานี่ เธอกำลังร้องเพลงประสานเสียง โดยมีบาทหลวงเมดเล่เดินเปิดหมวก และใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาจากในรถ หลังจากร้องเพลงจบบาทหลวงเมดเล่ก็เข้ามาขอถ่ายภาพสาวๆ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะถ่ายไปที่หน้าอกของพวกเธอ จากนั้นทุกคนก็พากันแยกย้ายเดนิสแฟนของทิฟฟานี่ก็มารับเธอกลับ ฝั่งด้านนายอำเภอก็นำกล้องวิดีโอมาเปิดดู และพบว่าฆาตกรสวมชุดซานต้าและใส่หน้ากาก นางเอกจึงโทรบอกใจให้เขาจับตาดู บาทหลวงเมดเล่กลับมาที่โบสถ์และหยิบเงินในหมวกใส่กระเป๋าตัวเอง และเตรียมตัวบรรยายในคืนนี้ โดยมียายแก่คนหนึ่งนั่งฟังอยู่ ฆาตกรก็ได้เดินเข้ามานั่งฟังด้วยคน บาทหลวงเมดเล่ได้พูดเรื่องด้านมืดของคริสต์มาส เขาบอกว่าบาปคือหัวใจของคริสต์มาส ทันใดนั้นซานต้าโรคจิตก็หยิบมีดขึ้นมาปาดนิ้วบาทหลวง และแทงเข้าที่ท้องไม่ยั้ง เมื่อเห็นบาทหลวงทรุดลงที่พื้น เขาก็เดินมาหายายแก่ ยายจึงร้องอ้อนวอนว่าจะไม่บอกใคร เขาเลยนำเงินที่บาทหลวงขโมยยื่นให้ยาย และเดินออกไป นางเอกได้ออกตามหาตัวฆาตกร จนเธอไปเจอกับนายคาสัน ที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเขา เธอจึงโทรบอกนายอำเภอ เขาสั่งเธอว่าอย่าทำอะไรโง่ๆ เดี๋ยวเขาจะตามไป นางเอกจึงเดินเข้าไปนั่งคุยกับนายคาสัน เพื่อถามข้อมูลเกี่ยวกับมิสเตอร์สโนว์ แต่เขาตอบว่าไม่รู้จัก และในคืนนี้เขามีแผนที่จะกระจายความสุขเป็นพัสดุจำนวนมาก เขาได้เล่าเรื่องเพื่อนของเขาที่ถูกภรรยาทิ้งเพราะเป็นคนน่าเบื่อ เลยแต่งตัวเป็นซานต้านำเครื่องพ่นไฟที่เขาทำขึ้นออกตามล่าภรรยา แฟนใหม่ของเธอทิ้งเธอแล้วหนีไป เขาเผาเธอไม่มีความเมตตาต่อคนบาป เมื่อเล่าจบนายคาสันบอกว่าชายคนนั้นยังคงทำมันในทุกๆปี นางเอกไม่ได้คิดแบบนั้น เรื่องที่เขาเล่ามันเป็นตำนานของเมืองที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว เธอเลยกดโทรออก มือถือของนายคาสันมีสายเข้าขึ้นมาทันที เขาจึงถามว่าใครส่งเธอมา แฟรงค์หรือเดนิส นางเอกจึงให้เขาอยู่ในความสงบ แต่เขาได้วิ่งหนีออกไป นางเอกจึงรีบรายงานนายอำเภอว่าคาสันคือมิสเตอร์สโนว์และวิ่งตามออกไป คาสันเดินมาฟาดเธอจากด้านหลังจนเธอล้มลงพื้น เขาหยิบมีดจากขาขึ้นมาปาดมือเธอและจะฆ่าเธอ แต่นายอำเภอมาทันเวลาพอดี เขาเลยรีบหนีไป หลังจากนั้นนางเอกได้โทรไปหาพ่อเพื่อระบายความในใจ ว่าเธอไม่มีความกล้าเหมือนอย่างพ่อ พ่อพูดให้เธอเชื่อมั่น และเมื่อถึงเวลาเธอจะรู้ว่าต้องทำยังไง นางเอกไม่ลืมที่จะเตือนพ่อเรื่องฆาตกรโรคจิตและห้ามพ่อไปงานคืนนี้ ฆาตกรโรคจิตอันตรายอยู่ที่นั่น และอย่าบอกแม่เดี๋ยวแม่จะกังวล ก่อนจะวางสาย นางเอกได้มาคุยกับนายอำเภอเรื่องคาสัน หรือมิสเตอร์สโนว์ เธอไม่คิดว่าเขาเป็นฆาตกรตัวจริง เพราะเขาเป็นพ่อค้ายา ทำไมถึงต้องฆ่าลูกค้าตัวเองด้วย มันไม่สมเหตุสมผลที่เขาจะฆ่าจอห์นและผู้หญิงคนนั้น หรืออาจจะเป็นการลงโทษที่เธอนอกใจสามี แฟรงค์และหญิงสาวที่ทำสื่อลามกนั่นอีก อาจจะเป็นคนที่รู้จักพวกเขาแต่นายอำเภออยากให้มันจบแบบเรียบง่าย เขาเลยสั่งเธอให้ไปตามหาคาสัน นางเอกนั่งดูเอกสารฆาตกรรมที่ผ่านๆมา ชายชื่อว่าโจเดินมาเคาะกระจกและถามเรื่องข่าวลือ คนที่ตายเพราะไฟดูด นางเอกกลับโกหกว่าไม่มีอะไร เพื่อไม่ให้เขากังวลว่าที่จริงฆาตกรยังเดินอยู่รอบๆตัวเขาหลังจากที่โจออกไป นายอำเภอก็วอมาหานางเอกบอกว่าเขาได้กลิ่นคาสันอยู่ที่นี่ นางเอกได้อ่านเจอบทความเมื่อห้าปีที่แล้ว เนื้อหาเกี่ยวกับการฆาตกรรมหลายครั้งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวา ซานต้าจิมอยู่ที่นั่น จากบันทึกการเดินทางของเขา พวกเขาจึงออกตามล่าตัวซานต้าจิม ในขณะที่นางเอกมัวแต่ตามล่าฆาตกรตัวปลอมอยู่นั้น ฆาตกรตัวจริงได้มาที่บ้านนายกเทศมนตรี ระหว่างที่เขาออกมาสูบบุหรี่ด้านนอก เขาไม่รู้เลยว่ามีฆาตกรโรคจิตแอบมองอยู่ห่างๆหลังจากที่ทิฟฟานี่และเดนิสกลับมา นายอำเภอโทรเข้ามารายงานเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่อง แต่มันสายไปแล้ว เขากำลังถูกฆาตกรใช้สายไฟรัดคอและตายในที่สุด ทิฟฟานี่ที่ไปเปลี่ยนชุดกลับมาเธอก็ไม่เจอเดนิส เขาแกล้งเธอด้วยการไปซ่อนตัว ประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดออก เธอคิดว่าเขาอยู่ในนั้น แต่เขาดันโผล่ออกมาจากตู้เสื้อผ้า ซึ่งมันอยู่คนละด้านกันเลย เธอไม่ขำและขอเลิกกับเขา เดนิสจึงเข้าไปในห้องน้ำเพื่อดูให้มั่นใจว่าไม่มีใคร ฆาตกรโรคจิตได้ปิดประตูขังเขา และไล่ฆ่าทิฟฟานี่ เขาขว้างขวานเข้าที่ข้อเท้าของเธอจนล้ม และจับเธออุ้มเสียบเขากวางจนทะลุท้อง เมื่อเดนิสออกมาได้ก็เห็นว่าทิฟฟานี่ตายแล้ว และเขาถูกฆาตกรฟันจนหัวเละ จากนั้นซานต้าโรคจิตได้ยื่นขนมให้กับลูกสาวคนเล็กของนายกและเดินจากไป เมื่อขบวนพาเหรดเริ่มขึ้น นางเอกและนายอำเภอไล่ตามจับซานต้าจิม เขาพยายามหนีเข้าฝูงซานต้า พ่อของนางเอกที่นั่งอยู่บนรถลาก ชี้บอกทางเธอจึงวิ่งตามไป นายอำเภอก็มาดักหน้าและจับตัวเขาได้สำเร็จ เขาบอกกับเธอว่าเขาไม่ได้ทำ นางเอกจึงมานั่งทบทวน สิ่งที่ซานต้าจิมพูด เขาได้ยินคำปรารถนาของเด็กๆ มันไม่สมเหตุสมผลที่เขาจะเป็นฆาตกรหลังจากนั้นเธอจึงมาตามคำสั่งของนายอำเภอ และพบกับคาสัน เธอจึงเข้าไปจับเขา และถูกบังคับให้ฆ่าเมื่อเขาชักปืนออกมาจะยิงเธอ นางเอกมองไปเห็นเกล็ดหิมะ เธอจึงไขคำใบ้ crossword ได้สำเร็จ และเธอยังสังเกตเห็นกล่องของขวัญในห้องของคาสัน และจำได้ว่าที่สำนักงานและพ่อของเธอได้รับของขวัญแบบเดียวกัน เธอจึงโทรบอกนายอำเภอและรีบขับรถกลับบ้าน เมื่อมาถึงก็พบว่าพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว แม่ของเธอซ่อนตัวอยู่ในตู้อย่างคนเสียสติ เธอจึงออกตามล่าฆาตกรโรคจิตนั่น ในขณะเดียวกันฆาตกรก็เข้าโจมตีสำนักงานนายอำเภอ เขาฆ่าใจที่โผล่หน้าเข้าไปในรถ และนายอำเภอที่กำลังเปิดกล่องของขวัญ และพบว่ามันเป็นก้อนถ่าน จู่ๆไฟทั้งสำนักงานก็ดับ ฆาตกรนำเครื่องพ่นไฟเผานายอำเภอจนไหม้ และตามฆ่าเบรนดาที่เข้าไปซ่อนตัวในห้องเล็กๆ เขากำลังจะเปิดประตู แต่เขาได้ยินเสียงของซานต้าจิมกำลังตะโกน ทำให้เขาเปลี่ยนความสนใจ แต่เขายังหักกลอนประตูไม่ให้เบรนดาหนีออกไปได้ เขาเดินมาเปิดกรงให้ซานต้าจิมโดยไม่ทำอะไรเขาเลย แต่ซานต้าจิมดันหาเรื่องต่อยเขาก่อน เขาจึงโมโหสวนกลับด้วยสนับมือจนหน้าซานต้าจิมเละ นางเอกได้ตามมาช่วยทุกคน แต่พบว่านายอำเภอและจิมตายแล้ว เธอจึงตามหาเบรนดา ฆาตกรโรคจิตได้โผล่เข้ามาบีบคอเธอ นางเอกจึงฟาดเข้าไปที่หัว และบอกว่าพ่อเธอเป็นคนดี ก่อนจะวิ่งหนีไปหลบ และชักปืนเตรียมยิง ฆาตกรพุ่งเข้ามาจับตัวเธอ เธอจึงฉีดสเปรย์และทุบเอาขวานออกมาฟาด แต่ก็ถูกผลักจนล้ม นางเอกมองไปเห็นเครื่องพ่นไฟ เธอจึงหยิบขึ้นมาเผาฆาตกร และไปช่วยเบรนด้าออกมา แต่สุดท้ายฆาตกรก็หนีออกมาได้ เหลือเพียงหน้ากากที่ไหม้ไปพร้อมสำนักงาน ในตอนท้ายมีการเปิดเผยภายหลังว่าฆาตกรโรคจิตคือโรนัลด์โจนจูเนียร์เจ้าของบริการทำความสะอาดและซ่อมแซมปล่องไฟ เขารอดชีวิตแต่ได้รับแผลเป็นบนใบหน้า เขามองดูภาพครอบครัวและนึกถึงอดีตในวัยเด็ก เขาเห็นพ่อใช้เครื่องพ่นไฟเผาแม่ และพ่อนางเอกเป็นคนยิงพ่อของเขา ทำให้ไฟลุกไหม้และตายตามแม่ไป เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาเสียสติและหาทางแก้แค้น และหนังก็จบลง ช่วงสรุปหนัง โรนัลด์ โจนส์ จูเนียร์ คือซานต้าโรคจิตที่สวมหน้ากากไล่ฆ่าคนเลว และแก้แค้นพ่อนางเอกที่ฆ่าพ่อของเขา นางเอกที่เพิ่งเสียสามีไป เธอก็หมดความกล้า แต่เธอได้ขึ้นเป็นรองนายอำเภอแทนจอร์แดน คนที่ถูกซานต้าโรคจิตฆ่าตาย กว่าเธอจะรู้เป้าหมายฆาตกร มันก็สายเกินกว่าที่จะช่วยพ่อไว้ได้ และถึงแม้นางเอกจะจุดไฟเผาเขา แต่เขาก็ยังไม่ตายและหนีไปได้ ก็จบกันไปแล้วกับหนัง Silent Night ซานต้าโหดฆ่าไม่เลือก หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด Merry Christmas ค่ะทุกคน